บททดสอบ ที่โค้ชชอบพูดบ่อยๆ มันจะมาตอนไหนบ้าง บททดสอบ ทุกเรื่องเลยนะ ทุกช่องทาง ให้ลองสังเกตดู เวลาที่ เราฝึกฝนตนเอง มาแล้ว แต่ละระยะของการฝึกเนาะ ช่วงแรกก็จะมีบททดสอบอีกแบบหนึ่ง เรื่องที่เราติดมากๆ ก็จะเป็นบททดสอบอีก เมื่อไหร่ที่ เรากำลังจะถูกยกระดับ เลื่อนระดับ ทางจิตวิญญาณ ยกระดับ พลังงาน ยกระดับ รักไร้เงื่อนไข เป็นการตรวจสอบหรือรีเช็ค เราก็จะเจอบททดสอบอีก บางทีเรื่องที่เราเคยผ่านไปแล้ว ใช้ชีวิตนู่นนี่นั่นทางโลกทางธรรมทางจิตวิญญาณไปเรื่อยๆ วนกลับมาให้ทดสอบก็มี เพื่อให้เราเห็นอย่างแน่ชัด แบบไม่เข้าข้างตัวเอง ว่าฉันผ่านจริงๆ และใช้ชีวิต อยู่ในทางโลกด้วย ฉันปรับสมดุลได้ ไม่ดิ่ง หรือมีบางช่วงวูบวาบก็กลับมาได้ เนาะ ช่วงที่เราจะ ไปทำภารกิจใหญ่ จริงๆมันก็เกี่ยวเนื่องกันหมดอะ ทำภารกิจใหญ่ ทำภารกิจ ภารกิจถัดไป อยู่ใน chapter ใหม่ บทเรียนใหม่ เออ เรื่องเดิมเรื่องเนี้ย ลูกคนนี้เจ้าคนนี้ผ่านหรือยัง ถ้ายังไม่ผ่านก็ให้ recheck แล้วก็เมื่อไหร่ที่เราเหลิง ทรนงตัวเอง ฉันเก่งละ เรื่องนี้ฉันผ่านแล้ว โอ๊ย รู้ ก็อาจจะละเลยการอยู่กับตนเอง การฝึกจิต ละเลยการ อยู่ กับความรัก อย่างแท้จริง ละเลยในการทำสมาธิ ใดๆ หรือกลับเข้ามาดูตัวเอง ก็จะเจอ บททดสอบ ซึ่งมันเจอได้ หลายทางมาก ทั้งความรู้สึกทางใจตอนทำสมาธิในความฝัน ในชีวิตประจำวันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวการงานเรื่องทั่วไป ทั้งหมดนี่แหละค่ะ จะทำให้เราเห็นตนเองอย่างชัดเจน และที่โค้ชเคย ทำคลิปไว้คลิปก่อนๆนะคะว่า ยิ่งฝึกจิตยิ่งเห็นจุดดำ ยิ่งเห็นเรื่อง ปมเก่าบาดแผลเก่า ที่เรายังไม่ได้รักษาหายนะ ที่ยังไม่ได้เยียวยาตนเองสำเร็จ เราก็จะเห็น ผ่านบททดสอบต่างๆ อย่างที่โค้ชได้กล่าวมา ดังนั้นเรา ต้องฝึกฝนตนเอง ตลอดชีวิตค่ะ เพราะเราจะมีเรื่องราวต่างๆเข้ามาอยู่เสมอ เรายิ่งเรามีภารกิจ หน้าที่ มี life purpose soul mission soul plan ต่างๆ ก็จะมาอยู่เสมอ ย้ำเหมือนที่เคยย้ำค่ะ ยิ่งเป็นโค้ชครูบาอาจารย์ ผู้นำทางจิตวิญญาณ นักเยียวยา ฮีลเลอร์ ใดๆ ก็จะยิ่งเจอ เพื่อให้รู้จริงๆ ว่าเราพร้อมแสนพร้อม ในการทำภารกิจนี้ ใช่ไหม ทำภารกิจที่ยากขึ้นยิ่งใหญ่ขึ้นต่อไป พร้อมใช่ไหม เท่านั้นเองค่ะ แล้วใครที่มีอาการบ่อยๆ ปวดเนื้อปวดตัว เออ เอาไว้โค้ชทำเป็นคลิปหน้าดีกว่า เรื่องนี้นะคะ